สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาพูดถึงประสบการณ์ไปเที่ยวงานผีตาโขนนะคะ ซึ่งงานผีตาโขนนะคะเขาก็จัดขึ้นที่จังหวัดเลยนะคะอำเภอด่านซ้าย เมื่อวันที่ 28 ถึง 30 มิถุนายนที่ผ่านมานี้เองนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะคะว่า เป็นยังไงบ้างนะคะ ซึ่งการเดินทางของดาวเนาะเราก็ ขับมอไซค์ไปตัดสินใจที่จะขับมอไซค์ไป เพราะว่าก่อนหน้านี้เมื่อประมาณปี 66 นะคะ ก็ได้เคยขับไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าเราไม่รู้เรื่องอะไร เราไม่ได้แพลนอะไร เราแบบ ไปแบบไม่รู้นะคะ ซึ่งการไปแบบนั้น คือแบบลำบากมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็ บอกเล่าถึงประสบการณ์สำหรับใครที่อยากจะ ไปสักครั้งหนึ่งเนาะเที่ยวงานผีตาโขนนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังกันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อเรื่องนะคะ เดี๋ยวเราไปรู้ก่อนดีกว่าว่าประวัติงานผีตาโขนความเป็นมาของเขาเป็นยังไงกันค่ะ
ผีตาโขนเป็นประเพณีพื้นบ้านเก่าแก่ของอำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย จัดขึ้นในงานบุญหลวง ซึ่งเป็นหนึ่งในงานบุญประเพณีฮีต12ของภาคอีสาน โดยผีตาโขนมีลักษณะเด่นคือ การแต่งกายชุดผ้าเย็บต่อกันหลายสี ใส่หน้ากากที่ทำจากต้นมะพร้าวและหวดนึ่งข้าว มีลวดลายสีสันแปลกตาและดูน่ากลัว เพื่อจำลองภาพของเหล่าผีที่ออกมาตามขบวนพระเวทในตำนานพระพุทธศาสนาที่มาของผีตาโขน มีความเชื่อว่าเมื่อพระเวสสันดรและพระนางมัททีเสด็จกลับเมือง หลังจากออกผนวช เหล่าชาวบ้านและสรรพสัตว์ รวมถึงภูตผีปีศาจที่เคยได้รับอานิสงส์จากท่าน ต่างดีใจจึงออกมาต้อนรับกันอย่างคึกคืน เกิดเป็นขบวนแห่ที่สนุกสนาน และเป็นต้นแบบของผีตาโขนในปัจจุบัน งานผีตาโขนจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี ช่วงประมาณเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคม ไฮไลท์คือขบวนแห่ผีตาโขน การละเล่นพื้นบ้าน การฟังเทศน์มหาชาติ และการสืบสานวัฒนธรรมชาวอีสาน ที่ยังคงรักษารากเหง้าความเชื่อทางพระพุทธศาสนาไว้ได้อย่างเหนียวแน่น
ในวันที่ 28 มิถุนายนนะคะเราก็ขับมอไซค์จากอุดรนะคะ ไปที่อำเภอวังสะพุงเพื่อที่จะเข้าพักก่อน 1 วัน อย่างนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าในปีก่อนนะคะ ปี 66 เนาะเราก็ลองตัดสินใจขับมอไซค์จากอุดรไปที่วังสะพุงเลย ซึ่งระยะเวลาก็ประมาณถ้าตาม Google Map ก็ประมาณ 3 ชั่วโมงกว่าเกือบ 4 ชั่วโมงเนาะแต่ถ้าเราแบบพักแวะปั๊มอะไรแบบเนี้ยซึ่งระยะเวลาของมันจะยาวกว่านั้นนะคะ ปีก่อนนะคะเราออกเดินทางกี่โมง แต่เราไปถึงที่นู่นแบบช่วงแบบ 4-5 โมงเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งผลปรากฏว่าพอเราไปแล้วอะรถมันติดมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นรถใหญ่อย่างรถเก๋งหรือกระบะอะไรเงี้ย คือใช้เวลาจะนานมากๆนะคะ แต่ถ้ามอไซค์ก็อาจจะเร็วหน่อย ซึ่งไม่ถือว่าแบบเร็วมากนะคะ มันก็ยังมีความเป็นแบบรถก็ยังเยอะมากนะคะ ก็เราก็ยังต้องแบบมุดมุดมุดไป ซึ่งอันนี้ก็ใช้เวลานานมากๆ ก็สำหรับใครที่อยากจะไปเนาะก็แนะนำให้จองที่พักใกล้ๆแถวแถวงานเลย แต่ว่ามันก็จะแลกมาด้วยความที่แบบอาจจะราคาสูงหรืออาจจะแบบเต็มนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราย้อนกลับมาปัจจุบันก่อนว่าดาวนะคะ ก็พักที่อำเภอวังสะพุงเนาะ1คืนนะคะ ซึ่งดาวก็ ไปพักที่โรงแรม The Cozy Hotel นะคะ ก็เป็นโรงแรมที่แบบก็โอเคนะทุกคนถ้าเกิดว่าใครที่แบบจะ plan ไปแบบดาวแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็พักที่นู่น1คืนนะคะ ก็แต่จริงๆแล้วเราตัดสินใจว่าเราจะพักที่นู่น1คืนเช้าปุ๊บเราขับรถไปที่วังสะพุงเลย แล้วก็พอดูผีเสร็จเราก็จะกลับมาพักที่เดิมนะคะ จริงๆแผนของดาวเป็นแบบนั้น ซึ่งปีนี้ก็เหมือนเดิมค่ะรถก็ติดเหมือนเดิมนะคะ ดาวก็เลยอยากจะมาแชร์นะคะว่าถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะไปดูงานผีตาโขนนะคะ สิ่งที่ต้องแบบรู้แล้วก็เตรียมนะคะมีอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกเลยนะคะก็คือถ้าคุณจะไปคุณต้องแบบแผนไว้ตั้งแต่เนิ่นๆคือหมายถึงจองโรงแรมที่ใกล้งานที่สุดพยายามหาแบบที่ใกล้ๆหน่อย เพราะว่าวันงานจริงๆ คือเข้าไปในงานนี่ยากมากๆเลย เพราะว่ารถจะติดมากๆ ทั้งมอไซค์ทั้งรถกระบะรถเก๋งนะคะ ซึ่งแบบคนเยอะมากๆเลยนะคะ ก็ตัวนี้ก็อยากให้เตรียมไว้นิดนึงถ้าเกิดว่าเราจะพักแรมเนาะ2นะคะ ก็จากระยะทางอุดรไปหนองบัวไปเลยนะคะ ซึ่งมันก็ยังพอมีแบบปั๊มอยู่บ้างนะคะ อันนี้ของเราเขตทางอีสานเนาะระยะทางปั๊มน้ำมันก็จะ พอเราเลยแบบหนองบัวเข้าไปแล้วเข้าไปสู่เลย มันก็มีปั๊มน้ำมันนะคะ แต่ว่าถ้าจะให้ดาวแนะนำนะคะ ก็คือแวะทุกปตท.เลยค่ะ เพราะว่าอย่างน้อยๆเราก็จะได้อุ่นใจว่าน้ำมันของเราอ่ะมันแบบเพียงพอ เพราะว่าประสบการณ์จากปีก่อนเนาะปี 66 ที่เราไปคือแบบเติมน้ำมันปุ๊บบางครั้งถ้าเราไม่รู้สึกว่าแบบอยากจอดเนี่ยเราก็ไม่จอดนะคะ แล้วน้ำมันก็แบบไปก่อนเดี๋ยวเราค่อยเติมแบบนี้ไม่ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าคิดแบบนี้ไม่ได้เด็ดขาดเลย เพราะว่าปั๊มน้ำมันเราแบบไม่ได้เจอบ่อย แล้วมันก็แบบนานๆทีเจอแล้วแถวเลยบางเส้นทางนี่ก็เป็นแบบภูเขาเนาะมันก็จะยาวๆหน่อยก็แนะนำให้แบบอัดน้ำมันไปเลย หรือว่ามอไซค์หลายๆคันที่เราเห็นในปีนี้เนาะที่เขาขับเขาก็จะมีการแบบว่าเติมน้ำมันใส่ถังไปนะคะตัวนั้นก็ช่วยได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ถ้าจะเดินทางก็ต้องเผื่อเวลาด้วยนะคะ เพราะว่าเราออกจากบ้านประมาณเที่ยงครึ่งนะคะ ออกจากวังสะพุงเนาะออกจากวังสะพุงเพื่อที่จะไปด่านซ้ายนะคะ ประมาณเที่ยงแล้วก็มีจอดแวะชมวิวบ้าง แต่ไปถึงนู่นก็ประมาณ3โมงกว่าๆนะคะ ระยะทางจากตรงที่รถติดของเราประมาณ 20 กว่านาทีนะ ในแมปเขาบอกแต่ว่าติดอยู่นั่นแบบเป็นชั่วโมงเลยนะคะ ชั่วโมงหลายชั่วโมงเลยนะคะเพราะกว่าเราจะไปได้เพราะทุกคนก็แบบไปทางเดียวกันหมดเลย แล้วก็รถค่อนข้างจะติดนะคะพอไปถึงที่งานนะคะ ก็ปรากฏว่าเราไปไม่ทันเขาแห่เนาะเขาน่าจะแห่ช่วงแบบ 10 โมงถึงบ่าย 2ประมาณเนี้ยแต่เราไปถึงนู่นประมาณ5โมงอ่ะประมาณ5โมงกว่าๆทุกคนเพราะว่ากว่าจะเข้าไปถึงในงานได้แต่มันก็ยังมีแบบแห่ของผีตาโขนอยู่แต่ว่าเราก็ไปไม่ทันอันที่เป็นขบวนใหญ่ๆนะคะที่แบบทุกผีตาโขนก็จะมารวมกันแบบอยู่บนรถทั้งหมดเลยนะคะแต่อันนี้ก็จะเหลือแค่บางส่วนนะคะแต่ก็สนุกดีค่ะทุกคนว่ามันก็มีการแต่งหน้ากากผีอะไรแบบนี้ออกมาแล้วคนที่นู่นก็ดูแบบน่ารักมากๆโดยเฉพาะผีตาโขนนะคะคือเวลาที่เราแบบเราก็ถือกล้องเนาะเราก็ถือกล้องไปเวลาที่เขาเห็นกล้องเขาก็จะแบบเล่นกับกล้องอะไรเงี้ยซึ่งก็เป็นอะไรที่แบบก็ดีพอเขาเห็นกล้องเราจะถ่ายเงี้ยเขาก็แบบทำท่าให้เราแบบถ่ายแบบเนี้ยซึ่งส่วนมากจะเป็นแบบนั้นนะคะก็ถือว่าน่ารักแล้วก็มีชาวท่องเที่ยวเนาะจากหลายจังหวัดชาวต่างชาติชาวไทยนะคะก็ไปที่นู่นเยอะแยะนะคะเท่าที่สังเกตนะคะตัวนี้ก็จะเป็นงานที่แบบวัยรุ่นเนาะขับมอไซค์หรือกลุ่มพี่ๆที่ขับแบบบิ๊กไบค์เขาก็จะไปกันนะคะซึ่งระหว่างทางแบบเนี้ยก็จะเต็มไปกับมอไซค์ก็เป็นอะไรที่แบบแปลกตาแปลกใหม่เหมือนกันมันอาจจะมีนานแล้วแหละแต่ว่าเราก็ไม่ค่อยได้ไปสัมผัสอะไรแบบนี้คือเราก็แบบตัดสินใจขับมอไซค์แล้วก็ไปเห็นอะไรที่มันเกิดขึ้นระหว่างทางมาถ้าเกิดว่าอยากจะพาคุณพ่อคุณแม่หรือว่าครอบครัวไปดูสักครั้งหนึ่งแล้วก็แนะนำว่าไปแบบจองที่พักที่อยู่ใกล้ๆจะดีที่สุดนะคะเพราะเรากะว่าไปดูแบบขบวนรถแห่อะไรเงี้ยก็น่าจะสวยงามกว่าเพราะว่า2ปีที่เราไปเราไม่เคยทันเลยนะคะ
สำหรับใครที่อยากจะไปชมงานไหลผีตาโขนนะคะเขาก็จัดขึ้นในวันที่ 5 พฤษภาคม 2568 นั่นเองนะคะก็จะแห่นะคะตั้งแต่โรงเรียนด่านซ้ายนะคะไปถึงวัดศรีนาเวียงเลยทีเดียวนะคะก็ระยะทางก็ประมาณ 700 เมตรนะคะ ก็ใครที่สนใจก็สามารถไปได้ งานเริ่มตั้งแต่ 14 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ แล้วก็จะมีช่วงเย็นเนาะตั้งแต่ 19 นาฬิกาเป็นต้นไปก็จะเป็นปาร์ตี้ผีตาโขนนะคะ ใครที่อยากจะไปชมก็สามารถไปได้นะคะสำหรับปีนี้เนาะ